สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
หมดมือ
มาฟังเดือนจากกาวโทรคุยกับปูสามหกสี่เนาะสิได้ตัวใด
ท่านบอกมาสองมือที่แล้วนั่น
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะเด้อค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
เออ
ได้ละบอนิมิตละบอ
เอาว่างั้นกับพระหัตถ์ก็โทรมาอยู่
บอ
อ้าว
นั่นเห็นบอมาแล้ว
อ้าว ฮ่า
ฮะ
โอ้ยไปหัดแย่งสิ้นแม่อีกแล้ว <laughs> ฮ่า
ตัวไหนละปู
โอ้ยก็ฝันมื้อวันพระพระนั่นล่ะวันที่สิบห้าน่ะโอ้ยสิบห้าค่ำ
อย่าฟอกไป
ค่ะฝันฝันวันพระเนาะ
มันว่าเขาคุยกันแตกแซวแซวในความฝันโฉกันเขาโฉกันเรื่องเลขนี่นะ
ที่ที่ที่ปูบอกมือว่านนี่ให้กับเดือนสกาวาสิบเจ็ดน่ะแม่นบ่
เออ
อืม
นั่นแหละเขาเขา ว่าจังซั่นน่ะ
ฝันดีเห็นบ่ปูฝันดีบ่ เขาว่างใดก่อน เขาว่างใดก่อนเจ๊แดงบ่ได้ฟัง
ฝันเขาคุยกันเขาคุยกันในความฝันความในมิตของเขาน่ะ เมื่อขึ้นวันที่ผ่าค่ำน่ะ เขาคุยกันเรื่องเลขนี่แหละคือเขาคุยกันเลขออกตัวนั่นตัวนี้จังซี่นะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่เขาเว้ากันนะนะโสกันเรื่องเลขตัวนี้เลขสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด เขาว่าว่าเลขตัวนี้จะให้ออกให้ได้งวดนี้เขาจะออกให้ได้เขาว่าจังซี่
อ๋อ ค่ะ เอาเนาะ
ปูฝันดีบ่บัดนี้ค่ะ
ปูฝัน
เมื่อคืนนี้
ฝันดอกมือขึ้นนี่
ฝันนั้นมันได้ฝันนั่นได้นั่นแหละโยมยากมันยากหลายอย่าง
อ๋อ
บัดนี้นี่โยมเมียนั่นเพิ่นสินิมนต์ไปบ้านขอนเรียบมืออื่นบัดที่นี่
เอาไปยังปู
เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังอีกดิ บวงสรวงอีหยัง
แม่ใด
อีก
เพิ่นคือว่าวันที่สิบสี่ค่ะปู
อ๋อวัดบ้านค่อนเรียบ
บ่แม่นบ้านคอนเรียบบ้านคอนเรียบ
อ๋อคนเรียบ
เอาเอาเอาเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นสั่น
นั่นละเพิ่นอยู่อีหยังเฮ็ดพิธีเอาเลขเอายังบ่รู้นำเขาเจ้าแต่ว่าโยมแม่คนสุรินทร์นี่เรานิมนต์เป็นแม่ฮักเพราะว่าต้องนิมนต์ลูกพระมาให้ได้มาฉันเพลฟรีว่าจังซี่
ค่ะ อ๋อสั่นก็เจอกันอยู่พุ่นละสงสัยสิเฮ็ดพิธีก่อนละมั้ง
นั่นแหละ
เพราะว่างวดก่อนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ให้ถือกเด้เพิ่นบอกเลยผู้ใหญ่บ้านฝันน่ะไปซื้อไว้โลดเพิ่นว่า
เอา วันนี้
ก็สิไปตามเลขฝัน
มียากโยมวันนี้เนี่ยมื้อนี้ก็สิเข้าไปหนองคายพุ่นนะมันยากหลายอย่างอยู่ช่วงนี้
จ้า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 
เอาปูก็ คิดว่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเอ็ดค่ะปู
เขาบอกกันว่าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเนาะ
เฮาสิได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะปู
พอได้พอได้ฟัง
ออกล่างแน่นอน
คือบ่ เลขก็ดอก
ห้าปู
ล่างวะล่างเลขปูเป็นล่าง
ปูข้างล่างเนาะ
คิดว่าล่างล่างนะโยม
สี่สี่สี่หกให้ออกบนเนาะปู
เพราะว่ามันนั่นน่ะเด้
ฮะ
สี่หกให้ออกบนเนาะหนึ่งเจ็ดให้ออกล่างเนาะ
เอา
<laughs>
สี่หกที่บ่เอาเลข หนึ่งหกสามน้ำเขาบ่
อยู่ใส่กับปูหนึ่งหกสาม
เขาว่าเลขเห็นอยู่ฝาโลงบ้านนี่ใกล้ๆนะคนตายหกสาม
อ๋อ
โอ้เห็นเขา
เขามาบอก
สามหก
เจ้าไล่มาอยู่
โยมเขามาบอก
ค่ะ
โยมเขามาบอกให้ฟังเมื่อเช้านี้
หกสามติ
ค่ะก็เขาก็เลขพหัสอยู่
มันบอก ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อหกสามสามหกไว้ท่าน
หนึ่งสามหก อ๋อค่ะค่ะค่ะ เอานั่นละเลขปู่ตัวเดียวเนาะ
เออ
กับเลขฝาโลงเนาะ
เอาปูงวดก้อนนี่มันออกตัวใดออกออกอัน ออกเก้าสามเนาะงวดงวดที่ก้อนเก้าสามมันออกตัวใดปู งวดก้อนนี่แม่เดือน
บ่รู้ว่า
ก็เก้าเก้าเจ็ดอันนี้บ่แม่น
เก้าเก้าเจ็ดบ่
อ่า
เก้าเก้าเจ็ดวังหันออกเก้าสาม
งวดก่อนนี่มันเก่าเก่าบนเก่าหลัง งวดนี้เพิ่นว่าหกมาเด้ปู่มันก็สิบ่เข้ากันอยู่บ่งวดนี้ว่าหกมาล้านเปอร์เซ็นต์เด้ตอนนี้
ฮะ บ่
กำลังมาแรง
อ๋อ
นี่บ่ หกหยังอ่ะหกเจ็ดเจ็ดหกหกสี่ไปซั่นเลขคือสิมาวนกันอยู่นี่
แม่นอยู่
หกเจ็ดหกเจ็ดก็มาแห้งลูกเลยมันเสียง
แต่ว่าสี่มันบ่มาโดดอันนี้ปู่ว่าปีนี้มันจะมีสี่กับเก้าเนาะ
อ่า
มันว่าแน่เด้
มันก็มาเก้าดูเด้มันก็มาเก้าอยู่เรื่อยเห็นบ่เก้า
แม่น
มาอยู่ประจำ
แม่น
หกบ่ได้มาจักเทียเนาะปู
บ่แม่นเลขปู่เพิ่นว่าปีนี้มันสิ
สามมันมาแล้ว
มายาก
สามมัน
สามมันมาแล้ว
แม่นค่ะมันมันมาหลายมื้องวดแล้ว
สิบ่มาอีกบ่ สามมาแล้ว
แต่ว่างวดนี้
คุยกับเพิ่นก่อนโยม
ค่ะค่ะค่ะ
เท่านี้ล่ะ
ค่ะค่ะปูค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสาธุสาธุ
เออเอาโชคดีโชคดี
สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสาธุ อืม
เอางวดก่อนหวนมันออกเก้าเจ็ดบ่
บ่รู้คือกัน แต่ เพิ่นก็บอกแล้วเนาะเพิ่นบอกเดือนสกาวตั้งสองมื้อแล้วแต่ว่า
แม่นบ่ มันออกแปดสามบ่
เออเอาหยังก็บ่รู้นำดอก อันนั้น
ไว้แปดสาม
เออเป็นหยัง
งวดก่อนนี่แม่
แล้วเป็นหยังวะนี่
เอากะสิมาบวกกัน
โอ้บ่บวกดอกบ่คิดคำนวณเอาแต่เลขปู่นี่ล่ะ
ว่า บ่แม่น
เนาะ ปู่เพิ่นเว้าแล้วนะคะท่านผู้ชมก็คือ
สิมาบวกกันตัวใด ตัวใดบ่มา
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเล่นล่าง
เอาแปด
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันที่บ้านค่อนเหลี่ยมเนาะ
อ๋อ อ๋อเอาเรื่องเสียเนาะ
โอ้
เอาของปูหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดแต่ว่าหนึ่งเจ็ดก็ดีบ่ดีอาจสิเพราะว่าบุญของเราวันที่สิบเจ็ดปู่อาจสิให้โชคเฮาอีกงวดหนึ่งก็ได้เดือนสกาวคิดว่าจังสั้น
เออเออแมนแมน แมนปูวัดป่าอาจสิให้โชคเฮา
ความความ ความรู้สึกว่าเดือนสกาวคิดว่า
ตรงกับวันกฐินเฮาพอดีเนาะ
แม่น ปกติแล้วแล้ว
เออมันเคยออกหนึ่งเจ็ดปีที่แล้วปีแม่อยู่ภูเก็ตนะ
พ อืม
ตรงตรงเลย
ปกติเราสิเอามือใดก็ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะมือเลขออกเอาให้คนได้ถือเลขก่อนบ่
อืม
มีความรู้สึกว่าเออปู่อาจจะบอกเลขก็ได้จังซี่นะ
เอาไฟ
เอาไว้เป็นแนวทาง
ต้องต้องการเสือเนาะ
เออ
เสื้อเสื้อ Jedank ก็มาสกรีนวันนี้
มือมือ
มีจำนวนจำกัดห้าร้อยตัวเงินก็สิเอาว่าเขาป่า
จักโตจักเข้าป่าจังแน่
เออ เงินก็สิถวายวัดป่า <coughs> ในงานบุญกฐิน
ห้าร้อยโตห้าร้อยโตคุณบอก
ห้าสิบตัว
โอ้ห้าสิบโตครับท่านผู้ชม
อืม อืมสามร้อยเก้าเก้า เอาจังสี่บ่
ยอดเออ
ใครทำบุญด้วยห้าร้อยบาทรับเสื้อไป
อืม
โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืมเนาะ
ทำบุญห้าร้อยบาทรับเสื้อเอาคนที่ทำมาก่อนนั่นล่ะว่าซั่น
เอาบ่เป็นหยังดอก
บ่เก็บบ่เอาเนาะทำไมทำไม
เออเออ
คนที่ทำผ่านไปแล้วเนาะ
แต่ว่ายอดแต่ว่ายอดไหลอีหลีเนี่ยยอดไหล
เอานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะผู้ใดทำบุญน้ำเจแดงห้าร้อยบาท
อืม
ได้เสียไปเงินก็สิได้เข้าวัดอ่า
แต่ว่าคนที่ทำมาแหละก็เอาไม่บ่เอาเอาไม่
หักต้นทุนไว้ หักต้นทุนไว้เงินเข้าวัด
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ต้นทุนก็บ่หลายเด้อค่ะต้นทุนบ่หลายดอก
ไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตาม
อืมบ่ถึงสามร้อยดอกต้นทุนน่ะ เอาใครสิทำบุญกับ Jedaeng ก็ฝากมาได้
อืม กินบ่แม่
ห้าร้อยบาทส่งชื่อที่อยู่มาเลยได้เสื้อหนึ่งตัว
เหี่ยวก่อน
เนาะ เอาไซส์มาสีมา ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนค่ะท่านผู้ชมมีบ่เดือน อาท่านผู้ชมเลขปูสามหกสี่ห้ากับหนึ่งเจ็ด คาดว่าเป็นล่างอีกคือเก่า ฝันว่าเพิ่นเขาตามที่เพิ่นเว้านั่นล่ะ เพิ่นฝันก็ได้ตามที่ท่านผู้ชมได้ยินนั่นล่ะ เลขปูอันห้าเจ็ดแปดก็ซื้อสี่หกบัดนี้หกท้าย Jedaeng บ่มี ท้ายหกบ่มีค่ะท่านผู้ชม นะ หกท้ายหกไม่มี เฮ็ดจั่งใดเอาหกสี่เอาบ่ เอา โอ้แต่มันก็บ่แน่บ่นอนดอกเขาเอาลงอยู่เนาะท่านผู้ชม Jedaeng ซื้อไปหลายแล้วแหม โอ้ยลืมคำนวณเลขตัวเอง งวดนี้ว่าท้ายหกไม่มีเราก็เอาหกเจ็ดหกสี่เอา เนาะถ้ามันออกมาสี่หกอะขออภัย Jedaeng ก็สิได้หลายคือกันเพราะว่าซื้อไปแล้วค่อยมาคำนวณ เนาะ เดี๋ยวหาลอตเตอรี่บ่มีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่นำกันมันออกไปมื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่ห้าวันที่หกเนาะค่ะ ที่หกลอตเตอรี่ออกไปเนาะ เอาท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางงวดก่อนเพิ่นก็ให้ ให้ตัวใดปูปูห้าเจ็ดแปด ออก เพิ่นให้สามเก้าเก้าสามงวดนี้เพิ่นก็ให้สี่หก บัดปูสามหกสี่ งวดก่อน พลาดไปค่ะท่านผู้ชมพลาดไปงวดก่อนนี่ พลาดนี่หวังว่าสิถูกเนาะ งวดก่อนงวดก่อนเพิ่นก็พลาดสองเที่ยหวังว่าเข้าเต็มเต็ม งวดนี้พลาดไป งวดนี้แก้ตัวใหม่ Jedaeng ก็ซื้อนำปู่อันสาม สามอันรูปนี่แหละค่ะท่านผู้ชมปู่สามหกสี่ ปู่ห้าเจ็ดแปดปู่บึงกาฬก็เคยถือนำเพิ่น ที่แน่นอน ปู่สามแปดแปด งวดก่อนก็ซื้อนำเพิ่นอยู่เพิ่นบอก Jedaeng ศูนย์แปดเก้ากับหนึ่งสี่ บัดเพิ่นบอกสาวดำก็บอกสาม เก้า Jedaeng ก็บ่ได้คุยกับเพิ่นอีกเพราะมันอยู่ไกล อ๋อ มันอยู่ไกลบ่สะดวกในการเดินทาง Jedaeng ก็บ่สำบายพร้อมเทิงอยู่ในโรงบาลเทิงนอนอยู่เรือนก็บ่ได้สนใจเลข ใดปู่บึงกาฬก็บ่ทันได้ ถามค่ะงวดนี้บ่ทันได้ถาม รอเบิ่งเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้ถ้าน้อยโตก็สิจัด ถ้าหลายโตก็อาจสิจั่งใดล่ะ อยากให้ท่านผู้ชมโชคดี วันที่สิบสี่เด้อค่ะ ที่ดอนปู่ตาเจ๊แดงสิเฮ็ดต้นเงินไปค่ะ เงินแฟนคลับที่โอนมากับเจ๊แดงนั่นล่ะ ทั้งโอนมาทั้งของพระหัตถ์ทั้งเดือนจะเก้าโอ้สิได้หลายหมื่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ได้หลายหมื่นอยู่ เงินแฟนคลับมาฝากไว้นำเจ๊แดงนี่ ให้ไปมอบให้ไอ้ดอนปู่ตาว่าซั่นเด้ ปู่ชีปะขาวปู่หม่องใดก็มีหม่องละเล็กละน้อยค่ะท่านผู้ชม แต่ดอนปู่ตานี่หลายกว่าหมู่เที่ยวนี่ กับปู่สากับปู่ห้าเจ็ดแปดน่ะหลาย ก็หมู่เจ๊แดงได้ไปถวายแล้วค่ะ พันหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นกว่าบาทแต่ว่ายังมีอีกค่ะท่านผู้ชมสำหรับปู่ห้าเจ็ดแปดอยู่นำเจ๊แดงยังมีอีกเพราะว่ามาเรื่อยๆเนาะงวดนี้ดอนปู่ตาหลายกับปู่ห้าเจ็ดแปดที่อื่นก็มีอยู่ค่ะ ปู่ล้านโพน่ะ ถ้าเจ๊แดงถ้าเจ๊แดงเจอปู่วันไหน ปู่ก็จะได้รับเงินวันนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็มีจำนวนบ่หลายดอกบ่ถึง ถึงหมื่นดอกมั้งบ่บ่หลายบ่หลายค่ะท่านผู้ชมบ่หลายถึงหาสี่หาพันบ่สิถึงบ่เจอหน้ามื้อใดเจ๊แดงจังสิมอบถวายให้เพิ่นเด้อค่ะ ปัจจัยสำหรับปู่ล้านโพสำหรับที่อื่นๆก็เก็บไว้นี่แหละเจ๊แดงก็สิทยอยให้รับรองบ่ได้เอามามอบถวายให้เบิดแต่สิช้าสิเร็วตามโอกาส วันที่เก้าก็กฐิน วัดปู่ชีปะขาวก็จะนำไปสมทบเพิ่นล่ะเงินแฟนคลับค่ะท่านผู้ชม เนาะก็สิเฮ็ดเป็นต้นเงินล่ะไปมั้งเออเงินแฟนคลับร่วมกับเจ๊แดงทำเป็นต้นเงินไปทุกที่เนาะค่ะเนาะที่ถ้าเพิ่นเป็นบุญเป็นงาน ในวันบวงสรวงดอนปู่ตาเจ๊แดงก็สิเฮ็ดต้นเงินมามั้งไปสมทบเพิ่นเนาะไปสมทบให้เพิ่นเงินแฟนคลับ คณะแฟนคลับเงินแฟนคลับ มอบให้ดอนปู่ตา เพิ่นสิสร้างอีหยังเจ๊แดงก็ยังบ่ฮู้อยู่ แฟนคลับฮู้ดีกว่าเจ๊แดงเพิ่นเลยฝากเงินมา รอเบิ่งวันที่สิบสี่แต่ว่าช้าช้าช้าก็ดีเนาะท่านผู้ชมไม่ต้องมานะคะ ดอนปู่ตาน่ะรถหลายคนหลายรถก็หลายคนก็หลายมามันบ่มีที่จอดรถตั้งงวดที่แล้วนะจอดตั้งแต่ตรงสะพานทางเข้าบ้านพุ่นน่ะย่างเป็นห้วย ว่ามันเจ็ดร้อยแปดร้อยโลพุ่นละห้าร้อยโลขึ้นบัดนี้จอดในหมู่บ้านทุกซอกทุกมุม ออกก็ออกกันยากเบียดออกยากยามรถสิออกตอดกันออก บัดอันได้เลขแล้ว โอ้ยมิดซีรีบัดนี้ฟ้าวไปซื้อเลข ท่านผู้ชมรออยู่บ้านรอถ้าฟังอยู่บ้าน แล้วก็รีบซื้อเลย รีบซื้อก่อนเจ๊แดงเลยเออผู้มีโอกาส ผู้อยู่บ้านน่ะได้เปรียบหมู่ผู้มาน่ะสิโทรซื้อนำเขาเจ้าก็อาจสิโทรซื้อเอาเนาะ <coughs> แต่มันบ่เร็วเท่าผู้อยู่บ้านดอก ให้ฟังอยู่บ้านดีกว่าท่านผู้ชมอย่ามาถ้ามันแดดมันก็ร้อนร้อน ถ้าฝนตกมื้อนั้นเปียกเบิดค่ะท่านผู้ชมมื้อนั้นฝนตกนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมบ่ต้องมาดอกดอนปู่ตาเนาะแต่ฟังข่าวฟังข่าวกับเจ๊แดงกับเดือนสกาวกับพหัสเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม อ้าว หวยปู่สามหกสี่สิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมรีบซื้อลอตเตอรี่ไว้ ปู่ห้าเจ็ดแปดก็ให้มาสี่หกตัวเด่น สองหกตัวเด่น แล้วก็หกแปดหกเก้าหกตัวรองเนาะ หกหกด้วยตัวรองค่ะท่านผู้ชม เอาขอท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆไปด้วยกันเจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็เว้ามาท่านผู้ชมสิฟังมาฮอดตอนนี้บ่เนาะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆท่านที่ติดตามรับฟังเจ๊แดงเว้าจนจบเนาะค่ะ เดือนสกาวก็บ่ทันมาขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม รับฟังนะคะ